เขาจะเข้าก่อนวะ กูว่าน่าจะถูจบเออเตรียมเลย
ถูมาหาเราถูมาหาเรา
รอเขาลงมานะพี่รอเขาลงมานะ เขาเนิน
ไปยิงแล้วนะระวังนะข้างบน
ยิงแล้วเขา
ล้มนะ
เอาปืนประมาณสัก
ปืนสามบอกนะ
รอเขาดัน
เนินนะระวังเนินนะ
ไว้ล้มเฉยๆกันให้หน่อยกันให้หน่อย
ล้มไม่เฉยล้มไม่เฉย
ขัดให้หน่อยขัดให้หน่อยขัดให้หน่อย
เป็นลมไม่ใช่ ระวังนะพี่ระวังนะใครไม่ได้ล้วงปืนเลย
ล้มไม่เฉยล้มไม่เฉย
ชุบเพื่อน
ล้มไม่เฉย
ชุบอยู่ชุบอยู่
ขวามือยิงหน่อยได้ปะขวามือยิงหน่อยได้ปะ ขวามือยิงหน่อย
ขอชุบข้างบนคนหนึ่งนะขอชุบข้างบนคนหนึ่งนะ
เล่นเล่นเล่น
เพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เล่นเล่นเล่น
กูตายกูตาย
เอาชุบเพื่อนนะเอาชุบเพื่อนนะเอาชุบบันนี่นะ
ชุบบันนี่อยู่ชุบบันนี่อยู่ชุบออยหน่อยชุบออยคนนึง
พี่รีบชุบออยอยู่ออยตาย
พี่มาที่ตายพี่มาที่ตายพี่ตาย พี่คุยกันครับพี่คุยกันครับ ไปชุบพี่มารียังมีคนชุบพี่มารียัง เอาชุบพี่มารีนะเอาชุบพี่มารีนะ
โดนยิงโดนยิงโดนยิง
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วนะนั่นเล่นไปเล่นไปเล่นไป
ชุบเลยพี่ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
ใครมีปากเล่นปากพี่ ลงปืนเขาหน่อยครับลงปืนเขาหน่อย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
นี่จอดมานี่ไปไปไป
เบสขึ้นมากันหน่อยเบสเบสเบส
พี่เนี่ยยิงพี่เนี่ยยิงให้นะครับ
ไกลๆไหม
ทางนู้นทางนู้นทางนู้นวิ่งไปทางนู้น
โดนยิงโดนยิงโดนยิง
ชุบชุบชุบ
เดี๋ยวกดปืนให้เดี๋ยวกูกดปืนให้ยาว กดปืนให้ยาวเลยกูกดปืนให้ยาวเลย
ออยยื้อไว้ออย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีก
ชุบขโมยเขาชุบขโมย
ขอโทษพี่
ชุบเบนอยู่ชุบเบนอยู่
โทษโทษพี่
กูตายอีกแล้ว
ชุบเพื่อนเยอะครับชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะ69พี่ชุบเพื่อนเยอะพี่เขาชุบอยู่ข้างหลังเขาชุบอยู่ข้างหลังนะ
ตายตายตาย
มีปิดตัวชุบหน่อยครับพี่เนี่ยพี่
ซิกนายชุบเพื่อนชุบเพื่อนด่วน
ชุบชุบ
ชุบเพื่อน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 
ยิงยิงยิง
เดี๋ยวคนนึงคนนึงพี่เนี่ยกดพี่เนี่ยกดให้หน่อยพี่เนี่ย
ปากอันนี้นะพี่ยิงไม่ได้พี่ยิงเลยก็ได้งั้นก็ยิงเลยครับพี่ยิงเลยสวยสวย
ไปแล้วครับไปไปดูหน่อยเขาชุบข้างหลังไหมเขาชุบข้างหลังไหม
หมดยังเฮ้ยขอ AED หน่อย AED หมด
พี่ดีเลย
57 57 57เหลือหนึ่งนะเหลือเอ้ยเหลืออีกนะเหลืออีกนะ
เขาชุบเขาชุบเขาชุบมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ปอนย้ายเอดี
ไม้ซ้ำไปนะไม้
ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำเลยซ้ำได้ไหม
ใครดีน้องเข้าบอล
อ้อมหลังอ้อมหลังมานะอ้อมขึ้นเนินแม่มีอ้อมขึ้นเนินมา
เอาก่อนพี่เราไม่หมดหมดยัง
ซิกนายมารวมซิกนาย
รวมพี่ให้เขาจะลงมาร
วมก่อนรวมก่อนรวมก่อนรวมก่อน
ดิสแท็ก
ที่เดิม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 
ไม่ต้องให้เขาลงมาพี่ให้เขาลงมาก่อน
ได้จะลงไป
เราเสียเปรียบเรา
ใครเข้าวอลได้ปะ
อย่าลืมเข้าวอลนี่อย่าลืมเข้าวอลอย่าลืมเข้าวอลอย่าลืมเข้าวอล
รีเซ็ตบอลรีเซ็ตบอล
ไหนวะปืนเฮ้ย
บนเนินพี่บนเนิน
ปืนอยู่ข้างหลังพี่คนใส่เกาะคนใส่เกาะคนใส่เกาะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
สองนะเขาจุ
ไปไปไปแล้วไปเลยไปไปแล้วไปได้เลย
ดันเลยดันเลย
ดันเลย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 
โดนโดนโดนเฉยเพื่อนเพื่อนล้มเยอะพี่เพื่อน
ล้มล้ม จริง
ผมไม่เห็นปืนสาวว่าบอก
เพื่อนล้มเยอะเพื่อนล้มเยอะ
ปืนสี่กระบอกพี่ปืนสี่กระบอก
หนูเล่นไม้นะน้อยว่ะ
เล่นไม้เลย
ให้หมา
เปลี่ยนไม้ซ้ำเลย
ล้มล้มโดนยิงโดนยิงโดนยิง
ดันเข้ามาเรื่อยๆ
กดไว้พวกพี่กดไว้
เก้าเก้า
ค่อยดันไปค่อยดันไป
ดันมาดันมาดันมา
ไปดันไปดันระวังโนนระวังเนินนะ
ระวังเพื่อนด้วยระวังเพื่อนด้วย
คัดหน่อยคัดหน่อย
โอ้ยพี่ลุกพวกพี่กลับมาเล่นกล่องเลยบ้านลงเนินมาลงเนินมา
โอ้ยเปลี่ยนมีดไปปิดตัวชุบเพื่อนตายปะเข้าขวานัดนึง
เก้ารวมเด้อ
หมวยกลับมาให้ได้หมวย
ผมเปลี่ยนให้ผมเปลี่ยนให้ผมเปลี่ยนให้พี่
โดนยิงโดนยิงโดนยิง
เนี่ยยิงด้านบนหน่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
พี่ลวงพี่ลวงเพื่อนพี่ลวงเพื่อน
เล่นไปเล่นไปเล่นไปชุบให้ชุบให้
พี่ชุบยางพี่ลงเลยพี่ลงเลย
ชุบแล้วลงแล้วลงแล้วลง
แยกกันคุยกันพี่คุยกันคุยกันคุยกัน
ปืนล้ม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 
อย่าเล่นไม้อย่าเล่นเดียวกันนะพี่ไม้ปล่อยเล่นคนละตัว
เนินไปเล่นเลยอย่าเล่นข้างบน
โดนยิงเฉยโดนยิงเฉยโดนยิงเฉย
ปืนล้มนะปืนล้มนะพี่
มีดดันไปปืนหน่อยได้ไหมมีดดันไปปืนหน่อยได้ไหม
ล้ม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 
ลุกอ่ะลุก
ไม่ตายไม่ตายขอชุบพี่ขอชุบขอชุบพี่มาหน่อยมาหน่อยมีมาหน่อยมีมาปิดให้หน่อยเขาเกิดพี่เขาเกิดมาหน่อยมันเบนเบนชุบเพื่อนเบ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 น
มาช่วยกูหน่อยมาช่วยกูหน่อยเฮ้ยเขาชุบนะ คีตัวชุบตัวชุบขวาตัวชุบขวาตัวชุบขวาคีตัวชุบขวา ยิงเลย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  ยิงยิงยิงตัดไว้ตัดไว้
ไล่ไล่ข้างบนหน่อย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 
ตัดปืนดิตัดปืนดิตัดปืนดิ
โดนยิงว่ะโดนยิง
ตัดปืนดิตัดปืนดิ
ปืนล้มพี่ปืนล้มปืนล้มพี่ปืนล้มปืนล้มดันดันหน่อยดันหน่อยดันหน่อย
ไอเล่เล่ไปจัดการเลย
พี่ไล่เองพี่ไล่เองไปตู้
โอเคโอเค
จุบออยู่
ตาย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  ยัดไปสวยสวยสวยเกิดเกิดเกิด ตาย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 ตัวเดียวตัวเดียว
พี่เล่นนะหนูเก็บ
ชุบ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  ตาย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  ชุบเพื่อนชุบเพื่อนไปกดกล่องคนนึงไป เช็ครอบเช็ครอบเช็ครอบ
เข้าวอดิเข้าวอดิเข้าวอ เข้าวอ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  พี่เข้าวอพี่ พี่หมีเข้ายัง